หนุ่มแก้เผ็ดเพื่อนบ้านที่เลี้ยงหมาในคอนโดด้วยการเอางูเหลือมมาปล่อยตรงโถงลิฟต์หน้าห้อง ถ้าเธอเลี้ยงหมาฉันจะเลี้ยงงู
เห็นห้องข้างๆเขาบอกเขารักสัตว์ ผมก็เลยเอาสัตว์ผมมาเลี้ยงด้วยครับ
บางคนแอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกลิ่นบ้างเสียงเห่าบ้างเห็บหมัดบ้าง ลูกบ้านคนอื่นได้รับความเดือดร้อนแจ้งนิติไปหลายต่อหลายปีก็ไม่เป็นผล ในเมื่อนิติจัดการไม่ได้ฉันก็ขอเลี้ยงงูแล้วกันคุณผู้ชมครับ คงทนกับเสียงเห่ามาหลายปีและนิติก็ไม่ทำอะไรสักทีก็เลยแก้เผ็ดด้วยวิธีนี้เลยครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมีการโพสต์เอาไว้นะครับเป็นเรื่องราวของคนที่เลี้ยงสัตว์ในคอนโดนะครับเนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่าแก และนี่คือการแก้เผ็ดระหว่างลูกบ้านกับลูกบ้าน เรื่องของเรื่องคือคอนโดฉันเขาห้ามเลี้ยงสัตว์ แต่ก็ยังมีคนแอบเลี้ยงหมาบ้างแมวบ้าง บ้างก็เสียงเห่าบ้างก็กลิ่นบ้างก็เห็บหมัด ลูกบ้านคนอื่นเขาก็ได้รับความเดือดร้อนแจ้งนิติหลายต่อหลายปีไม่เป็นผล แก้ปัญหาไม่ได้ เจอเลยค่ะ ถ้าเธอเลี้ยงหมา ฉันจะเลี้ยงงู ไม่เลี้ยงในห้องด้วยนะ เลี้ยงมันตรงโถงลิฟต์เนี่ยแหละ พาหมาแมวออกมาเดินเล่นสิจ๊ะ ให้น้องๆได้เล่นด้วยกันแบบญาติดี แล้วน้องงูจะแสดงความรักน้องหมาด้วยกันกอดแน่นๆ ให้น้องหมาปลาบปลื้มใจจนร้องไม่ออกไปเลย ในเมื่อนิติจัดการไม่ได้ ฉันก็ขอเลี้ยงบ้างแล้วกัน เอาให้มันเป็นซาฟารีเวิลด์ไปเลย ทั้งขำทั้งขนลุกปอลอฝากขอโทษเพื่อนบ้านตึกดีที่อยู่ชั้นเดียวกับอินด้วยนะคะ ถ้าเห็บจากห้องอินแอบไปเดินเล่นในห้องใคร จริงๆ อินไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลยนะคะ มันหลุดจากซอกหูอินเองค่ะ คันจัง นี่นะครับ แล้วก็เป็นภาพงูแบบโอ้โหนี่นะ เหลืออย่างนี้เลยนะครับ มีทั้งคลิปวิดีโอมีทั้งภาพนะครับ แล้วในไลน์กลุ่มของคอนโดนี้เองนะฮะเนี่ยครับก็มีคนคุยกันบอกว่าสงสัยเอามาแก้เผ็ดห้องเลี้ยงหมาครับ ยืนด่ากันอยู่หน้าลิฟต์ผมชิ่งก่อนละ เจ้าของรู้หรือเปล่าว่างูหลุดหลายตังค์ด้วยนะครับพันนี้เขาไม่ได้เอามาเลี้ยงหรอกครับเขาเอามาแก้เผ็ดห้องที่เลี้ยงหมาในเมื่อนิติจัดการอะไรไม่ได้ ลูกบ้านเลยหาวิธีการจัดการด้วยตนเอง สุนัขมีแล้ว แมวมีแล้ว นกมีแล้ว งูมีแล้ว แต่นิติมีหรือยังอพาร์ตเมนต์นิติพึ่งไม่ได้ ลูกบ้านต้องช่วยตัวเอง มันหลุดยังไงเหรอครับ ถ้าหลุดประตูห้องก็ต้องเปิดไว้นะครับ เพราะงูต้องเลื้อยออก แต่ทุกห้องประตูปิดหมดเลย งงมาจากไหน นี่นะครับ นิติครับ เชิญที่ เอ สามสี่ หน่อยจ้า ห้องหนึ่งเลี้ยงหมาอีกห้องหนึ่งเลี้ยงงู win win งูจริงเหรอคะ ออกมาได้ยังไง ช็อก นี่ครับ มันคืองูจริงครับเนี่ย เออ ซึ่งก็มีอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่กลัวงูมากๆ คือถ้าถ้าเป็นผมเองเนี่ย เปิดออกมาเจองูแบบนี้ผมก็คงคงช็อกเหมือนกัน เพราะก็กลัวเหมือนกันนะฮะเนี่ยครับ ผมและแฟนเป็นคนกลัวงูแบบ panic มากไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลย เห็นเอ่อที่เห็นว่ายังคงเก็บงูไว้ในตึกครับ ถ้าอ่านดีๆ จะทราบว่าเราใช้คำว่าอยู่ในตึกบริเวณที่เราเตรียมพร้อมประเด็นนี้ไม่ใช่การเลี้ยงงูนะคะ เราจะไม่เบี่ยงประเด็น จริงค่ะ อยากให้ไปนั่งโหนค่ะ ทั้งประเทศจะได้ทราบว่าคอนโดหรูย่านจุดๆของเรา เอ่อเจ้าของเรื่องต้องเจอสภาพและทนกับสภาพอะไรบ้างอยากให้สารปุกแหกให้ถึงโหนเราไม่เคยเอาสัตว์มาเลี้ยงในห้องไม่ต้องกังวลนะคะไม่กระทบแน่นอน เนี่ยครับซึ่งล่าสุดเองนะครับทางนิติเนี่ยก็มีการเออตอบทางลูกบ้านนะครับว่าเรียนเจ้าของร่วมทุกท่านเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมฝ่ายจัดการได้รับเรื่องแจ้งจากเจ้าของร่วมมีสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่อยู่บริเวณพื้นที่ส่วนกลางโดยทางฝ่ายอาคารได้มีการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวพบว่ามีเจ้าของร่วมนำสัตว์ดังกล่าวมาปล่อยไว้บริเวณพื้นที่ส่วนกลางโดยให้เหตุผลว่าห้องข้างเคียงได้เลี้ยงสัตว์เช่นกันดังนี้ด้วยเหตุมีการรับแจ้งนิติบุคคลได้ทำการตรวจสอบและตักเตือนเจ้าของห้องดังกล่าวแล้วโดยวันนี้มีการปรับห้องที่เลี้ยงสัตว์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทโดยเริ่มปรับนับตั้งแต่วันที่ทราบและตรวจสอบการเลี้ยงสัตว์ได้วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พร้อมทั้งให้นำออกจากพื้นที่และชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของเจ้าของร่วมที่นำสัตว์เลื้อยคลานมาปล่อยทางนิติบุคคลได้มีการออกหนังสือตักเตือนและแจ้งปรับ และแจ้งให้นำสัตว์ออกจากพื้นที่โดยด่วนของนิติบุคคลขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอความร่วมมือทุกท่านโปรดงดเลี้ยงสัตว์และช่วยปฏิบัติตามระเบียบของนิติบุคคลอย่างเคร่งครัดขอบคุณค่ะ ซึ่งงูที่เอามาปล่อยนี่นะฮะก็เป็นงูเหลือมมอฟนะครับ เนี่ยตัวเหลืองๆเป็น morph tiger นะฮะแล้วก็เป็น งูเหลือม morph golden child motley นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าว่าใช่หรือเปล่าลองไปหาข้อมูลดูอีกทีแต่ว่าเท่าที่ดูนะฮะน่าจะใช่คือเป็นงูที่เขาเลี้ยงนะเขาก็เลี้ยงกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเลี้ยงที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็แพงด้วยนะครับงูประเภทนี้เนี่ยนะฮะซึ่งตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันจะจบหรือเปล่านะครับเพราะว่า คนที่เลี้ยงหมาเนี่ยก็จ่ายไปแล้วหมื่นหนึ่งส่วนคนเอางูมาก็ต้องจ่ายนิติเหมือนกันไม่แน่ใจเท่าไหร่เขาบอกหมื่นหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเลี้ยงคนที่เลี้ยงหมาอยู่แล้วเนี่ยเลี้ยงแมวอยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะต้องนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็เอาหมาออกไปนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าแจ้งนิติไปหลายหลายต่อหลายปีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยแก้เผ็ดด้วยวิธีนี้เขาคงแบบแหมมันเหลืออดเหลือเกินก็เลยใช้วิธีนี้นะครับยอมเจ็บตัวหน่อยเสียเงินเพิ่มไม่เป็นไรขอให้คุณเอาหมาออกไปจากคอนโดก็พอ นะฮะเอาเอาเป็นว่าใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวในที่ที่เขาห้ามเลี้ยงก็อย่าไปเลี้ยงนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนจริงๆนะฮะ